สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มาทราบข่าวฟุตบอลทั่วโลกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ลาลิก้านะฮะ หรือจะเป็นประเทศอื่นๆอีกนะฮะวันนี้ก็เป็นที่น่าตกใจนะข่าวช็อกสำหรับแฟนบอลแมนยูนะซึ่งตอนนี้โรนัลโดนะครับได้ขอย้ายตัวเองนะครับได้แจ้งไปยังสโมสรว่าตัวเองต้องการขอย้ายนะครับเพื่อต้องการ หาความสำเร็จให้กับตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนี้โรนัลโดก็ได้แจ้งไปยังคณะทีมงานของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็แหล่งข่าวก็แจ้งมา ไม่รู้ว่า จะได้ย้ายหรือเปล่านะครับ ก็ จริงๆแล้วโรนัลโดนี่ก็จะเหลืออีก หนึ่งฤดูกาลนะครับสำหรับที่จะต้องอยู่กับแมนยูที่เซ็นสัญญาไว้นะครับคือจนถึงปี 2023 นะครับ จากปีที่แล้วนี้ก็โรนัลโดก็สร้างปรากฏการณ์มากมายให้กับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงทั้งหมด 24 ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ 18 ประตูในพรีเมียร์ลีกนะฮะ เขาก็ต้องการไปค้นหาความสำเร็จต่อนะครับ คือปีนี้ก็เป็นหน้าที่จะรู้กันดีแล้วว่า แมนยูไม่สามารถไปเล่น UCL ได้นะครับ แต่ โรนัลโดก็ยังอยากเล่นอยู่นะครับก็ต้องหาสโมสรใหม่นะครับเพื่อ ให้เกิดความท้าทายและหาความสำเร็จให้กับตัวเองนะครับ 19 ปีที่ผ่านมานั้นโรนัลโดเล่นติดต่อกันมาตลอดทุกปีนะครับ UCL นะครับ ก็ เขาก็ต้องการความสำเร็จอยู่เขาก็คิดว่าตัวเองนะครับมีความสามารถเพียงพอแล้วก็มากซะด้วยนะฮะในความมั่นใจของตัวเอง ต้องหาความสำเร็จให้ได้นะครับ จึงขอย้ายนะครับก็มีสโมสรอื่นๆมากมายนะครับที่ต้องการ โรนัลโดไปร่วมทีมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกเองเชลซีนะครับก็เป็นสโมสรที่ล้วนอยากจะได้โรนัลโดแต่ก็ติดปัญหาอีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตัวค่าเหนื่อย นะฮะ ซึ่งก็ต้อง มาดูซิว่า เขาจะได้ไปเล่นทีมอื่นหรือเปล่ารวมถึงนาโปลีนะครับในอิตาลีก็อยากได้ตัวเขาไปร่วมงานนะฮะ ซึ่งตอนนี้สโมสรที่อยากได้ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วในเรื่องของ ในประเทศอิตาลีคือนาโปลีเนี่ยก็อาจจะยากสักหน่อยนะครับทีนี้เรามาดูบาเยิร์นสิครับว่า มีโอกาสไปได้ไหมที่ บาเยิร์นมิวนิกจะได้ตัวโรนัลโดซึ่งตอนนี้ก็ได้มาเน่ไปร่วมงานแล้ว ก็คงจะต้อง ตกลงเจรจากันมากมายนะครับซึ่งตอนนี้ ก็ติดปัญหาอยู่ที่ว่า บาเยิร์นเนี่ย จะสามารถปล่อย เลวานไปหรือเปล่านะครับ โดยข่าวก็ว่า เลวานเนี่ยอยากไปแต่ บาเยิร์นไม่ยอมปล่อย คือไอ้บาร์ซ่าเนี่ยเขาก็ซื้อเขาก็ตก คุยพูดคุยเจรจากันนะครับแต่ก็ไม่เป็นในทางทิศทางเดียวกันนะครับซึ่งเจรจาหลายรอบเหลือเกินนะครับ ทางบาเยิร์นนี่ก็อยากได้50 ล้าน นะฮะแต่ ก็ตกลงกันไม่ได้นะครับก็มีปัญหาคาราคาซังอยู่ตอนนี้เราก็ต้องรอฟังข่าวอีกทีหนึ่ง สโมสรที่มีข่าวที่จะอยากได้โรนัลโดก็คืออีกสโมสรหนึ่งคือเชลซีนะครับตอนนี้ก็เป็นสโมสรที่มาแรงเหลือเกินนะครับ ได้ เจ้าของสโมสรคนใหม่นะครับ ก็ได้นักเตะใหม่ๆแล้วที่ เชลซีอยากได้นะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นโจนาธานครอส ฮาเก้หรือแม้กระทั่งเดอริก นะครับอีกคนหนึ่งที่ได้น่าจะได้แล้วนั่นก็คือสเตอร์ลิงนะครับ สโมสรแห่งนี้ก็มีทำท่าทีว่าอยากจะได้โรนัลโดมากนะครับอันนี้เราก็ต้องติดตามกันดู เชลซีนี่ก็ เป็นอีกสโมสรหนึ่งนะครับที่ สามารถไปเล่นที่ UCL ได้ในปีหน้านะฮะซึ่งโรนัลโดนั้นก็คงอยากจะย้ายมาสโมสรใดก็ได้ที่สามารถพาเขาไปเล่น UCL ได้แต่ก็ติดปัญหานิดนึงคือ เชลซีเป็นสโมสรที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับโรนัลโดก็เป็น รักแมนยูมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถ้าย้ายมาเชลซีอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะก็ต้องมาเป็นคู่แข่งกับแมนยู โดยตรงนะครับ ก็คงจะเกิดปัญหาบ้างนะฮะแต่ก็ โอกาสที่จะย้ายมาเชลซีนี่ก็ ไม่น่าจะเยอะนะครับประมาณ 10-20% นี่แหละครับ เราก็ต้องมาลองดูกันนะครับว่า โรนัลโดจะได้มาเชลซีหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นว่ายังไงครับถ้าโรนัลโดมาเชลซี บาเยิร์นมิวนิกหรือสโมสรใดก็แล้วแต่นะครับที่ จะทำให้โรนัลโด มีถ้วยมาประดับบารมีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ แต่ละประเทศซื้อไปก็คงไม่ขาดทุนน่าจะได้กำไรมากเลยซ้ำไปจากการขายเสื้อนะครับ ของที่ระลึกต่างๆนะฮะสินค้ามากมายที่โรนัลโด มี passion ต่อผู้ชมนะครับ ก็จะ ไม่มีทางขาดทุนแน่นอนสำหรับโรนัลโดมีผู้ติดตามอินสตาแกรมก็นับล้านล้านคนนะครับสำหรับโลกนี้ที่ติดตามโรนัลโดอยู่ ก็น่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรถ้า ทุกสโมสรก็ต้องอยากได้นักเตะที่มีฝีมืออยู่แล้วนะครับ ก็ โรนัลโดนี่ก็เข้าขั้น world class ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูบาร์ซ่าบ้างครับ บาร์ซ่าตอนนี้ ก็มีหลายคนนะครับที่ต้องการอยากได้หรือต้องการปล่อย ที่ข่าวเมื่อสัปดาห์ที่มันผ่านมานะครับ ตอนนี้ เดมเบเล่นะครับ บาร์ซ่าก็จะไม่ปล่อยแล้วนะฮะก็ตอนนี้กำลังเจรจากันอยู่ว่า จะ อยู่ต่อหรือไม่หรือจะปล่อยนะครับ ตอนนี้ชาบี้นะก็ได้ติดต่อโดยตรงไปเดมเบเล่นะครับว่าอยากให้อยู่ต่อ ก็ยังอยู่ในแผนการทำทีมของบาร์เซโลนานะฮะ แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งนะครับที่มีข่าวกับบาร์เซโลนานะครับ ลาฟินยาจากลีดยูไนเต็ด นี่ก็คนหนึ่งนะครับที่ แย่งกับเชลซีอยู่ ตัวลาฟินยาเองก็อยากจะมาที่บาร์เซโลนาแต่ เชลซีก็อยากได้ นะให้ค่าตัวมากกว่า บาร์เซโลนาซะด้วยนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยอยากมาค้าแข้งในที่บาร์เซโลนาซึ่งเป็นสโมสรที่ตัวเองรักนะครับ ตอนนี้ก็ ยังตกลงกันไม่ได้นะครับในเรื่องของ ค่าตัวหรือแม้กระทั่งค่าเหนื่อย ของลาฟินยาเองก็ลองมาติดตามกันดูนะครับเพราะถ้า ลาฟินยามาเดมเบเล่ก็เก็บเอาไว้คุมกำลังด้านปีกขวาก็มีเยอะ นะครับมีเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือว่า เอามาเป็นตัวสำรองที่ อยู่ใน ระดับเดียวกันนะครับเราก็ต้องติดตามตอนต่อไป อีกคนหนึ่งก็คือเลวานตอนนี้เลวานก็ยังไม่แน่เหมือนกันนะว่าจะได้หรือเปล่าเพราะติดต่อกันไปหลายครั้งเหลือเกินนะครับ ติดต่อไปครั้งนั้น บาเยิร์นก็บอกว่าราคาเท่านี้ พอติดต่อไปราคาเท่านี้ก็เพิ่มราคาขึ้นเรื่อยๆไม่รู้ว่าบาเยิร์นต้องการขายจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็มาดูไปแต่ที่แน่ๆอีกคนนึงนะครับเดอปายนี้ ซีซั่นหน้านี้ก็ น่าจะขอย้ายนะครับคือปีนี้ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของชาบี้แน่นะครับก็เจ้าตัวคงจะขอย้ายไป นะส่วนอีกคนนึงที่สำคัญเลยนะครับก็คือเดยอง นะครับเดยองนี่ แมนยูก็อยากได้นะครับ แต่ก็ยังตกลงราคาเงื่อนไขต่างๆยังไม่เรียบร้อยดีไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะครับก็ต้องดูนะครับเชลซีก็อยากได้นะครับไม่รู้ว่าใครจะได้กันแน่เราก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ เป็นนักเตะที่มีฝีมือนะครับฝีเท้าที่ดี ต่างสโมสรก็ต่างอยากได้กันทุกที่นะครับ อันนี้ก็คือข่าวจากบาร์เซโลนานะครับ ครับสำหรับวันนี้แหล่งข่าวก็มาจากมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรมาโน่หรือว่าสกายสปอร์ตนะครับที่เราดูมาแหล่งข่าว tier 1 tier 0นะฮะ ก็ติดตามกันได้ที่แห่งนี้ นะครับข่าวความคืบหน้า ไม่จะเป็นสโมสรต่างๆนะครับเชลซีบาเยิร์นมิวนิก บาร์เซโลนาเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูลแมนซิตี้ ถ้ามีข่าวจากสโมสรต่างๆนะครับเราก็จะ นำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบ อีกคนหนึ่งนะครับที่แมนยูกับแมนซิตี้อยากได้ก็คือ แซสกานาบีนะครับตอนนี้ ก็อยากได้มาเป็นตัวจริง ที่มีความสามารถมากจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับ แซสกานาบีเนี่ย คือสโมสรที่อยากได้ตอนนี้ก็จะมีแมนยูกับแมนซิตี้ ซึ่ง แมนซิตี้เนี่ยก็จะมาเป็นตัวแทนของลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่ต้องการทราบข่าวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลาลิก้านะครับหรือ แม้กระทั่งในเยอรมันเอง นะครับ เราก็มาติดตามช่องนี้ได้นะครับ มีอะไรต้องการคอมเมนต์มาต้องการ แสดงความคิดอะไรเชิญทางเข้ามาในช่องนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืม กดกริ่งกด Subscribe กดติดตามช่องของเราได้นะครับเราจะมานำเสนอข่าวฟุตบอลในวงการฟุตบอลต่างๆ ให้พวกทุกคนได้ทราบ สำหรับในวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามในช่องของเรานะครับสวัสดีครับ